สวัสดีครับเช้านี้ที่ เช้านี้นะครับที่เชียงคาน River Mountain Resort นะครับ ท่องเที่ยวนะครับวิถีชีวิตสองฝั่งโขงครับ บรรยากาศนะครับ สวยๆนะครับ เชิญพ่อแม่พี่น้องเด้อนะครับ เชิญพ่อแม่พี่น้อง หน้าหนาว นะครับ ฤดูการท่องเที่ยวนะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวได้นะครับเชียงคาน มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ สวัสดีครับแม่เปียม
โอ้ยน่าลืมไปว่าแม่ แป๊บนึงแม่ถ่ายแล้วไม่ลง TikTok
บรรยากาศสวยๆโรงแรมสวยๆนะครับ เชิญหน้าหนาว เชิญพ่อแม่พี่น้อง ท่องเที่ยวเมืองเลยท่องเที่ยวเชียงคาน ดอกไม้สวยๆ หน้าหนาวก็มีบริเวณกางเต็นท์นะครับ หน้าหนาวมีบริเวณกางเต็นท์ให้นะครับ มีสวนพริกด้วยนะครับ วิถีชาวบ้าน วิถีชาวบ้านนะครับโอ้พริกสูง นะครับสวนพริกสวนพริก
โอ้มันอยู่ตรงนี้
เดินให้ดูนะครับสวนพริกนะครับ มันกำลังเก็บพริกอยู่ ชาวบ้านกำลังเก็บพริกนะครับ นี่ก็ วิถีชาวประมง กำลังหาปลาครับไหลมองไหลมองน้ำโขง ก็เรียกว่าไหลมองน้ำโขงนะครับ บรรยากาศวิวสวยๆ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปเที่ยว เมืองเลยหน้าหนาว ตอนนี้น้ำขุ่นมันถึงหน้าฤดูกาลหน้าฝน น้ำก็เลยขุ่นนะครับ แต่หน้าหนาวน้ำก็สีใสๆ น้ำเย็นๆใสๆฝั่งนู้นเป็นสปป.ลาว เชิญพี่เชิญน้องเด้อนะครับมาเที่ยว บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศข้างล่างเป็นเหมือนลานกางเต็นท์นะครับหน้าหนาว ทำให้รอรับนักท่องเที่ยว ข้างบนจะเป็นร้านกาแฟ บรรยากาศดีๆริมโขงนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ